สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมตู้ซับเบส 15 นิ้วนะครับ15 นิ้ว เป็นสูตร B1000 นะครับ ไม้อัดแท้ขอบเหล็กตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับ มีเบ้าเสียบนะครับอาจารย์ต๋อง มาตั้งโชว์นะครับมาตั้งมาอย่างนี้ครับ หันหน้าด้านนี้ครับ หันหน้าตู้มาด้านนี้ครับจะพาชมตู้นะครับ ตัดด้วยเครื่อง CMC ครับตัวนี้ นะครับตัดด้วยเครื่อง CMC ไม้อัด 20 มิลนะครับ วางนี้ครับวางนี้มีเบ้าเสียบอัดสีอีบ็อกซี่สีระเบิด ครับมีเบ้าเสียบตรงกลางนะครับ มีเบ้าเสียบ ตะแกรงเหล็ก นี่ก็ เรามีเพจให้เรียบร้อยหมดนะครับตัวนี้ขันเพจ แล้วก็สเปคคอนให้นะครับ นี่ครับ มีขันเพจให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างก็มีสเปคคอนให้ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับตัวนี้เบ้าเสียบครบทุกอย่าง นี่แหละครับ อาจารย์ต้องไปเอาตลับเมตรมาหน่อยครับ มาวัดตู้หน่อย วันนี้พามาชมตู้ลำโพงนี่ครับซับเบส15 นิ้วนะครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับตะแกรงปั๊มโรงงาน ราคาตู้นี้ตกอยู่ใบละ 2,300 บาทนะครับ ใบละ 2,300 บาท ขอ 2,000 ขอใส่เพจให้ว่า 2,350 บาทนะครับเย็บ เอาเพจได้เบิ่งนะตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ต่อสายให้เรียบร้อยตัวนี้ครับ แถมเพจให้พร้อมนะครับ เพจแล้วก็สายให้เรียบร้อยหมดนะครับตัวนี้
64วะ
2,350 บาทนะครับแถมเพจให้
แม่นก็
แถมเพจหลังนี่ครับแถมเพจหลังให้2,350 บาทนะครับ
64 66
เอาความสูงของเราอาจารย์ต้องนี่วัดนี่ความสูงนี่ เอาความสูงอะไรครับวัดให้ดูเลยนะครับ
64แล้วครับ
64เอาปากกาจุดนะ64เอากว้างครับกว้าง โอ้วัดนี้ก็ได้วัดนี้ก็ได้ครับวัดนี้ก็ได้ครับ
ว้าว
ขนาดยังปกตินะครับนี่ครับ
กว้าง51ครับ
อะไรนะครับ
51ครับ
51ครับลึกอะไรครับลึก โอ้วัดถึงโอ้ลึกลึก
ลึกทางนี้นะครับ
ลึกจังไหนความสูงครับตัวนี้ลึกนี่ มาดูความลึกครับตรงนี้ โอ้แล้วก็ต้องอาจารย์ต๋อง
66ครับ
ลึก66สูงอะไรนะครับ
นี่ครับ
ลึก 66สูง64กว้างเท่าไหร่ครับ
64ครับ กว้าง51
51
ครับ
51นะครับ ใบละ 2,350 บาทนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับตัวนี้ซับเบสนะครับ ถ้าไม่เอาตะแกรงปั๊มก็อยู่ น่าจะประมาณ ลดลงมาประมาณ200กว่าบาทครับ ประมาณ250ถึง300ครับ250ครับไม่เอาตะแกรง ประมาณ 2,000 เป็นตะแกรงฉีกธรรมดาก็ประมาณ 2,000 แต่รุ่นนี้ที่ทำมาคือทำตะแกรงปั๊มโรงงานมานะครับตรงนี้ครับ มีฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่ครับ มีฟิลเตอร์ให้ 2,350 บาทครับ ราคาโปรโมชั่น 16 ใบแรกนะครับ16 ใบแรก นี่ครับข้างใน เนื้องานดีครับตัดด้วยเครื่อง CNC นะครับมีเบ้าเสียบซีระเบิด นี่ครับ ราคาก็ 2,350 บาทนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับเป็น B 1000นะครับ นี่ครับตะแกรงปั๊มบริษัทนะครับเดี๋ยวเรือคันน้องกำลังที่มาเรากำลังประกอบ 2,350 บาทนะครับ 2350 แถมเพจให้เรียบร้อยหมดครับแถมเพจแถมสเปคคอนให้เรียบร้อยหมดนะครับ 2,350 บาทคือแถมเป็นชุดนี้เลยครับนี่ครับ ที่เรากำลังประกอบครับ ถ้าพร้อมดอกเราเลือกดอกใส่ได้นะครับว่าจะเอาเป็นดอกรุ่นไหนนะครับ เลือกดอกเลือกอุปกรณ์ใส่ได้ว่า จะใช้ดอกรุ่นไหนอุปกรณ์รุ่นไหนนะครับ ผมเร่งทำทุกตู้ทุกสูตรครับวันนี้วันที่ 21 นะครับ 21 เดือนอะไรอาจารย์ต๋อง
เดือนเมษายนครับ
มีสายน
เมษายน
เมษาโอ้คนบอกว่าชัดครับเนาะ
เนี่ยครับเมษายนครับ
เดือนมีสายน
เมษายน
มีสายนครับเดือนอาจารย์ต๋อง นี่ครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ15 นิ้วครับนี่สามารถตั้งได้ มีที่เสียบให้นะครับมีบล็อกเสียบ เป๋าเสียบให้ สามารถตั้งได้ นะครับ สำหรับชุดฟังครับนี่ตั้งได้นอนได้ใช่ไหมครับอาจารย์ต๋อง
ครับตั้งใจนอนครับ
นอนได้ครับนี่กำลังเร่งประกอบครับ
แล้วแต่สถานที่ครับ ห้องนอนได้
ตั้งได้นอนได้นะครับสนใจก็ทักเข้ามาเลยครับที่ 0856313001 นะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศวันที่ 21 เดือนเมษายนอาจารย์ต๋อง <laughs> เมษายนนะครับบรรยากาศ ช่วงเช้าๆที่ร้านครับกำลังเร่งงานเร่งทำทุกวันนะครับเร่งประกอบจัดชุดคาราโอเกะชุดราคาประหยัดทุกชุดทุกชุดทุกไซส์นะครับ ลูกค้าเขาใจก็สั่งจองหรือว่ามาลองที่ร้านเลยนะครับ อาจารย์ต๋องก็กำลังนี่ครับ
จัดตู้ครับ
เอาไปลองชุดนะแน่ให้ลูกค้า ชุดโกตองพาเพลิน 2x2 นะ เอาตู้เอาดอกโอบอมใส่เด้อ แท่นดอกกิฟนี่สองตู้นี่สองดอกตู้นี่ ชุดก็ตองพาเพลินครับ ขายดีไหมอาจารย์ตองพาเพลิน
ขายดีครับ
เมื่อวาน8ชุดใช่ไหมครับ
8 ชุดครับ
ตองพาเพลินนี่ขายดีครับขายจริงๆครับชุดตองพาเพลินเพราะเป็นชุดที่ราคาประหยัดครับ2x2ครับราคาประหยัดมากครับ สำหรับท่านที่อยากฟังในบ้านชุดคาราโอเกะชุดราคาเบาๆก็มาเลือกมาชมได้เลยนะครับ ตองพาเพลินแล้วก็พิเศษชุด 4x4 กับตองพาซิ่ง แล้วก็ชุดใหม่ล่าสุดที่จะออกเป็นชุดอะไรครับตองแหกโค้ง อาจารย์ตองอยู่กับผมมาประมาณ15
ต้องแหก
ปีแล้วครับ
ต้องแหกโค้งก็แหกมาแล้ว
แหกทุกวันนะครับน้ำบักจักมุนเบิร์ดครับท่านผู้ใหญ่บ้าน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับว่าจะผ่านทุกช่องทางนะครับ ทุกช่องทางของการติดตามนะครับฝากติดตามอาจารย์ตองสายสูงด้วยนะครับเดี๋ยวกับ เพลงใหม่ของอาจารย์ตองเดี๋ยวกำลังเรียบเรียงครับตอนนี้ครับ กำลังเรียบเรียงให้ครับไม่รู้จะทำเพลงอะไรให้อาจารย์ตองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฝากชุดตู้ซับเบสอีกหนึ่งชุดด้วยนะครับ กับซับเบส B 1000 15 นิ้วขอบเหล็กตะแกรงเหล็กไม้อัดแท้20 มิลนะครับ ไม้อัดแท้ตราภูเขาโอ้ตัวนี้ไม่ใช่ภูเขาครับตัวนี้ไม้อัด AA ไม้อัด AA ครับตัวนี้20 มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กครับเนื้องานสี Epoxy นะครับ TOA นี่ครับ ใช้เนื้อสีที่แข็งแรงนี่จะพ่นแบบนี่ครับเป็นเม็ดเล็กๆครับ เพื่อให้ความสวยงามมากขึ้นแล้วก็เจาะ เพจหลังมา20 มิลนะครับ เพื่อให้เนื้องานที่แข็งแรงทนทานขึ้นเราก็จะดามไม้ข้างในครับให้เนื้องานที่ ละเอียดยิ่งขึ้นครับตัดด้วย CMC ครับตัวนี้ นี่ครับ เนื้องานสวยงามนะครับ 2,350 บาทแถมเพจหลังให้นะครับ เพจหลังแถมสเปคคอนก็คือเอาดอกลำโพงใส่ก็ใช้งานได้เลยถ้าพร้อมดอกก็บวกดอกเพิ่มครับดอกละ900ดอกละ700 บาทครับลูกค้าก็บวกเพิ่มไปเลยครับจะได้ดอกรุ่นไหนหรือจะได้ดอกที่คุณภาพสูงขึ้นมาก็ ดอกละ 2,000 กว่าบาทอย่างนี้ครับเป็นโครงหล่อก็ทักเข้ามาเลยนะครับ 0856313001 ครับจะเจอกัน ครั้งหน้าครับจะมารีวิวให้อีกหนึ่งรอบครับวันนี้ 21 เมษายนนะครับ 2563 ที่ร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ก็กำลังลองเสียงนะครับชุดสองพาเพลิน สำหรับลูกค้าที่มารับที่ร้านหรือว่าให้ ส่งให้ ชุดนี้ก็กำลังเตรียมแพ็คส่งครับจะส่งลูกค้าวันนี้ครับ ที่เรารีวิวเมื่อคืนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับจะเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ